สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ Sunday วันนี้จะมาเล่น Plants vs Zombies 2นะฮะ แล้วก็ตอนนี้เรารีบไปกันเลยฮะ รีบไปก่อนฮะ รีบเล่น รีบเล่นเดี๋ยวไม่ทันนะฮะ เฮ้ย อะไรขึ้นเยอะจังเนี้ย รีบไปดิ เหลืออีก4วันสุดท้าย โอเค เริ่มเลย ไม่สนใจอะไรแล้ว ก็อันนี้ผมจะเริ่มเล่นเลยนะ อู้ด่านอะไรเนี่ย อุ้ย Tumbleweed กับกบเหรอ ได้เลย Tumbleweed ก็ถือว่าโหดนะที่จริงอะแต่ต้องเวลเยอะหน่อย กบก็โหดนะฮะ เพราะว่ากบสามารถ one shot ซอมบี้ปกติได้ ถ้า Tumbleweed ทำอะไร Tumbleweed อะเวท มันสามารถผ่านทับพูดและติดไฟได้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดู แล้ววางบนพืชอื่นได้ ถ้าทุกคนเห็นก็จะเป็นแบบนั้นแหละ พ่นไฟไป ตูม พลังดูดพิษ ดูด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  ดูดให้หมด อย่าดูดกินให้หมด อย่าเข้ามานะ ผ่านไปเลยต่อ <laughs> ผมไม่สนอะไรทั้งนั้น <laughs> ต้องรีบผ่าน ทำไมพวกแกถึงไม่พาฉันไปงานปาร์ตี้ด้วยล่ะ ฉันก็อยู่กับพวกแกมานานนะทำไมไม่ชวนฉันด้วยล่ะ พวกแกต้องชดใช้สิ่งนี้ อย่ารู้สึกโกรธไปเลยด็อกเตอร์ซัม คุณซัมบอส พวกเรารู้ว่าวันนี้ก็วันเกิดของคุณด้วย โอเคหลังจาก <laughs> การอ่านเนื้อเรื่อง โอเคเลย แค่อะไร ช่วงนี้ไม่ได้เล่น อันนี้เลยนะคะเนี่ย Plants vs Zombies เนี่ยเพิ่งกลับมานะคะเพราะว่า ไปเล่น Kingdom กันอยู่นะฮะ <laughs> ระเบิด ระเบิดไปเลยไหม เอาบูมแมลงไปด้วยละกัน ยิงไป เฮ้ยอย่าเพิ่งอันนี้สิอย่าเพิ่งโยนอย่าเพิ่งโยนกระดูก กินครีบีนไป โอ้ โหแสงขาดแคลนมาก เฮ้ยเดี๋ยวก็อะไรเต็มเลยเนี่ย นี่แน่นี่แน่นี่แน่ เอาเป่า ระเบิด <laughs> ไปด่านต่อไป ไป <laughs> ถ้าแสงหมดเร็วคลิปนี้ก็จะจบเร็ว ถ้าแสงหมดช้า คลิปนี้ก็จะจบยาวมาก <laughs> เอาเมลอนเผาไปบ้างไหม ยังไม่ได้ใช้เลย พวกนี้เป็นตัวเสริมนะ <laughs> ด่านนี้จะใช้แค่เมลอนเท่านั้น โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะมันตี แป๊บนึงนะ เสียงดังเกิน เอา sound effect ลง music ก็ลง คือแบบเมลอนเผาตีหลุมศพจนซอมบี้เกือบตาย มันโดนไปด้วยอ่ะ นี่ไง เฮ้ยเฮ้ย อย่าพึ่ง ต่อยไปต่อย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  โอเค นี่ไหนนี่ไหนนี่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 ต่อยดิ อีตาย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 ช่วยต่อยช่วยต่อย <laughs> ช่วยต่อยหน่อย เมลอนไม่ทันแล้ว เมลอนตีไม่ทัน ระเบิดเวลาไหม <laughs> สนใจระเบิดเวลาไหมล่ะพวกซอมบี้ <laughs> เดี๋ยวจัดให้อยากได้ระเบิดเวลาใช่ไหม วิ่งมาเร็ว มาเร็วเดี๋ยวจะชู <laughs> ไม่ใช่ ต่อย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  ฮึบ ระเบิด เย้ผ่านแล้ว ด่านต่อไป ด่านต่อไป ไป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  อุ้ย สวยแล้ว มันเป็นด่านน้ำแข็ง ผมไม่มีตัวไฟอะ ยกเว้นทอชวูดอะ เอาทอชวูดไปละกัน สแนปดากอน ผมเห็นตรงนี้มี พ่อมดอยู่ พ่อมด พ่อมด เอาไอ้ตัว นี้ไปแล้วกัน แล้วก็เฮอริเคล เฮอริเคล แล้วก็บ้องชอยนะฮะ เอาไปต่อย <laughs> คือผมจะบอกให้นะฮะ คือแบบผมเนี่ยแทบจะไม่ได้ยินเสียงเกมเลย แต่ว่าพอไป ดูในคลิปจริงๆเนี่ย เสียงมันดังมากเลยนะ <laughs> ปล่อยให้มันอยู่ตรงนั้นไปก่อน เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันดันมาเยอะมาก เอานี่ไป เฮ้ยเฮ้ยอย่าเสกสิ จะเสกตุ้ม เฮ้ยอย่าพึ่ง อย่าพึ่งรอก่อน รอก่อนยังวางไม่เสร็จเลย ต่อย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 ตายสิต่อยต่อย อย่างนั้นแหละ เอ้ยสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้ว ไปเลยไป <laughs> โอ้ยมัน จะเสกอะไรเนี่ย ปิ้ว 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 ยิงไป เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มาเยอะเกินไปแล้วนะ มันเยอะไป ยิง ยิงเข้าไป อย่าหยุด นี่แน่ พอแล้ว ก็สำหรับวันนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกัน เพราะว่า <laughs> ก็ผมเล่นแค่นี้พอก่อนนะฮะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปอ่ะ โอเค งั้นก็ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย